ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมคลิปกันนะครับ วันนี้ผมก็มีเพจเติมเกมมาแนะนำครับ นั่นก็คือ CozerShop เพจรับเติมเกมมือถือถูกกว่าเติมเองถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ราคาถูกกว่าเติมเอง การันตีไม่ refund ชัวร์ๆถูกดี เติมง่าย ว่องไว ปลอดภัยแน่นอนครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้ description ที่ผมได้ใส่ไว้เลยนะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไปตามรูปภาพนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใคร add เฟซไปเนี่ยก็จะมีรูปตามนี้เลยครับ อย่าลืมนะครับ CozerShop
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับชาว Genshin Impact ที่เดินทางผ่านไปผ่านมาทุกท่านเข้าสู่ Channel Sketcho กับผม กันอีกเช่นเคยนะครับ คลิป video ในวันนี้นะครับผมจะมาไกด์จุดนะครับหรือว่าตำแหน่งในการได้รับแลนของดาบใหญ่ที่ได้อัปเดตเข้ามาใน patch สองจุดศูนย์ นั่นเองครับซึ่งมันจะเป็นดาบใหญ่ของ map Inazuma นั่นเองนะเป็นดาบสี่ดาวนะครับเพื่อนๆโอเคสำหรับวิธีการได้รับดาบนั้นเนี่ยจะมีวิธีการดังไรก็ตามผมไปดูเลยครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะได้รับไอ้เจ้าดาบใหญ่เนี่ยหรือว่าเราจะมีสิทธิ์เข้าไปสำรวจหรือไปทดสอบอะไรต่างๆเกี่ยวกับวิธีการได้รับดาบอย่างนี้นะเพื่อนๆก็จำเป็นที่จะต้องผ่าน quest ของทาทาราซึนะหรือว่าเตาหลอมมิคาเกะให้ได้ซะก่อนนะครับถ้าเกิดเราผ่าน quest แล้วก็ปลดล็อก barrier นี้ได้สำเร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์ที่จะได้รับไอ้เจ้าดาบใหญ่นี้นั่นเองนะครับโดยถ้าเกิดเพื่อนๆปลดล็อกไอ้เจ้าเตาหลอมมิคาเกะได้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมเพื่อนๆก็ลงมาข้างล่างเลยนะครับแล้วเราก็มาตามจุดที่ผมยืนอยู่นี่นะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะครับว่ามันจะมีกล่องสมบัติอยู่แล้วเนี่ยครับเวลาเรากดเข้าไปนะครับเราจะไม่สามารถที่จะปลดล็อกได้จนกว่าจะมีกุญแจครบทั้งสามดอกนั่นเองนะครับโดยในวันนี้เนี่ยครับผมจะมาบอกนะครับว่าแต่ละจุดเนี่ยมันมีตรงไหนบ้างนะไอ้กุญแจทั้งสามดอกเนี่ยนะครับโอเคโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปเริ่มมาที่จุดแรกของกุญแจก่อนเลยนั่นเองครับเพื่อนๆก็ตามมาที่จุดที่ผม mark เอาไว้เนาะมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองครับคือมันไม่ได้อยู่บนภูเขานี้นะครับมันจะอยู่ข้างใต้ภูเขานะเพื่อนๆสังเกตดูนะครับว่าในภูเขาเนี่ยนะครับมันจะมีช่องลอดอยู่เนาะโอเคก็มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ยก็ตามผมไปดูเลยครับ โอเคมันก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เลยนะครับเพื่อนเพื่อนๆจะเห็นกล่องสมบัติอยู่เนาะ เราก็ทำการกดเลยเห็นไหมครับเราก็จะได้กุญแจดอกแรกมาแล้วนั่นเองครับโอเคทีนี้เราก็ไปต่อที่ดอกที่สองกันเลยนั่นเองนะครับในส่วนของดอกที่สองนะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆใน teleport มาตรงนี้นะครับหลังจากที่ teleport มาแล้วเนี่ยก็ให้เราวิ่งตรงไปเลยนี่ตรงนี้นะที่ผมได้ mark จุดเอาไว้โอเคตามมาเลย โอเคตรงนี้นั่นเองนะครับเราก็ทำการเข้าไปได้เลย นี่นะครับมันจะอยู่บริเวณตรงนี้นั่นเองครับผมแล้วก็ทำการกดเข้าไปแล้วเราก็จะได้กุญแจดอกที่สองมาแล้วนั่นเองนะ โอเคทีนี้ผมว่าเราก็ไปต่อเนื่องกันที่ดอกที่สามกันเลยดีกว่าครับ ดอกที่สามเนี่ยมันจะอยู่บนเขาเรียกว่า มันจะอยู่บนหลังคานะครับ เอ่อมันก็ต้องขึ้นไปหน่อยนะต้องขึ้นไปสูงหน่อยก็แนะนำให้ teleport ดีกว่า <laughs> เหมือนเดิมครับเราก็ teleport จากตรงนี้แล้วกันใกล้ดีครับนี่ตรงนี้นะ โอเคครับ หลังจากที่เรา teleport มาเนี่ย ผมก็แนะนำให้กระโดดบินตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ ท่านผู้ชม บินไปเลยนะ โอเค แล้วบินไปเรื่อยๆ ทุกคนจะเห็นบนหลังคานะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เห็นไหม ตรงนี้นั่นแหละครับ มันคือกุญแจอีกดอกหนึ่งที่เหลือนั่นเองนะครับ โอเค เราไปคุยกับไอ้เจ้ากุญแจดอกนี้กัน โอเคครับ ก็อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ทีนี้เราก็เก็บครบแล้วนะครับ ถึงสามดอกนะ โอเค เราก็บินไปตรงเขาเรียกว่าไง ไอ้ตรงกรงขังที่มันปิดทางเอาไว้นั่นเองนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปปลดนะครับ แล้วเราก็จะได้แปลนมานั่นเอง โอเค ไปดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ เรียบร้อย ไขประตูออกมา นี่ครับผม กล่องมันก็จะเปิดนะครับ ให้เราเช็ครอบๆก่อนนะครับว่า เอ้ย เรา มันมีอะไรให้เก็บบ้างนี่นะครับ มันก็จะมีเขาเรียกว่า เอ่อ สิ่งที่เรียกว่า เอ่อ อิเล็กโตคูลัสนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมาสู้กับไอ้เจ้าพวก เอ่อ เขาเรียกว่า Rune Sentinel ก่อนนะครับ <laughs> ก็ธรรมดานะครับ สำหรับการเปิดเอาเข้าไปเอา เขาเรียกว่า เปิดเข้าไปเอาสมบัติเนี่ยมันก็จะต้องพบเจอกับพวก monster เป็นปกติอยู่แล้วเนาะ โอเค ก็รีบจัดการซะให้สิ้นเรื่องนะครับ โอเคครับ หลังจากที่จัดการเสร็จแล้วเราก็มาทำการเก็บไอ้เจ้าอิเล็กโตคูลัสได้ เรียบร้อย อ่า สแกนให้ สแกนดูรอบๆนะครับ ว่ามันแบบเราไม่ได้เก็บอะไรไปบ้างหรือเปล่านะ เราจะได้ไม่ต้องพลาดสิ่งของไปนะครับ โอเค ทีนี้ในนี้เนี่ยมันมีอะไรอีก มันมีกระดาษลึกลับให้เราเก็บด้วยนั่นเองนะครับ โอเค เก็บเรียบร้อย เราก็มาเปิดแปลนกันเลย เรียบร้อยครับ เราได้ดาบแห่งทาทาราซึนะมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับเพื่อนๆ โอเคครับ และนี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมด แล้วก็เป็นจุดทั้งหมดในการได้รับเจ้าดาบใหญ่ทาทาราซึนะมานั่นเองนะครับ นี่ครับ นี่นะ เราก็จะได้มาเป็นแปลนแบบนี้ แล้วก็กดใช้ได้เลยครับ โอเค ที่ผมเรียกมันไม่ได้ชื่อว่าดาบทาทาราซึนะนะ ผมเรียกมันว่าดาบใหญ่ทาทาราซึนะ เพราะว่ามันอยู่ในทาทาราซึนะ ประมาณนั้นแค่นั้นเองครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ครับ ในเนื้อเรื่องของตัววิธีการเข้าไปเอาดาบเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ผมเลยไม่ได้โฟกัสมากเนาะ เพราะว่ายังไงยังไงเนี่ยเราก็จะต้องเขาเรียกว่าปลดล็อกไอ้ barrier ตรงนี้อยู่แล้วนะ แล้วเนื้อเรื่องตรงส่วนนั้นน่ะ มันก็ค่อนข้างไม่เกี่ยวกับดาบนะครับ ผมก็เลยไม่ได้เอามาพูดนะครับ เดี๋ยวรออ่านเนื้อเรื่องของดาบปฏิปต่อเนื้อเรื่องให้มันเป็นเรื่องเป็นราวก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาพูดในคลิปถัดไปนั่นเองครับ ก็วันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิป video ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ